3 วิธีดูแลแม่ให้เป็นสุขนะคะ มาแบ่งปันหัวข้อนี้เพราะอะไรนะคะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าเอ๊ะครูพินมาแบ่งปันอาชีพข้าวเหนียวหมูปิ้งมาแบ่งปันการสร้างตัวตนแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับการดูแลแม่นะคะ เพราะว่าครูพินนึกระลึกเสมอว่าทุกอาชีพนะคะ ถ้าขาดคุณธรรมข้อนี้นะคะ คือความกตัญญูแล้วนะคะ มันจะทำให้เราสำเร็จเติบโตไม่เป็นคนที่สำเร็จอย่างสมบูรณ์นะคะ ต่อให้ครูพินจะมีความสำเร็จในอาชีพข้าวเหนียวหมูปิ้ง มีความสำเร็จในการตั้งเป้าหมายการสร้างตัวตน แต่ครูพินจะสำเร็จเติบโตอย่างยั่งยืนไม่ได้ หรือยังมีความสุขไปไม่ได้ ถ้าครูพินขาดคุณธรรมความกตัญญูซึ่งเป็นสิ่งที่ครูพินทำแล้วก็จะเกิดผลลัพธ์ให้กับตัวเอง มีความสุขแบบไหนทำแล้วตัวเองมีความสุขแม่ก็มีความสุขไปด้วย คือมันต้องทั้งสองฝ่าย เราอยากให้แม่มีความสุข ถ้าเราไม่มีความสุขเราก็จะเกิดเรื่องเครียด เราก็จะอารมณ์ฉุนเฉียว มันทำให้เราอารมณ์ที่ตวาดแม่หรือว่าพูดไม่ดีกับแม่นะคะ ซึ่งการที่เราทำอ่ะ มันก็จะเป็นการที่เป็นบาปกับเราไปด้วยนะคะ วันนี้ครูพินก็ถึงได้มีวิธีการดูแลแม่เน้นนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ที่เป็นแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะคะ ถ้าใครเจอประสบการณ์อย่างครูพินนะคะ คุณก็สามารถที่จะมาฟังการแบ่งปันแล้วก็นำไปปฏิบัติต่อตัวเองได้เช่นกันนะคะ ข้อแรกนะคะ ที่จะทำให้เรามีเป็นสุขก็คือข้อแรกเราต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปให้กำลังใจคนอื่น ก่อนที่จะให้กำลังใจแม่นะคะ แม่ต้องหายนะ แม่ต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าตัวเองไม่ให้กำลังใจตัวเอง เราจะมีกำลังใจไปส่งต่อแม่ไหมคะ ไปดูแลแม่ไหมคะ ถ้าเรายังมีกำลังใจหดหู่กับตัวเอง เอ๊ะลูกคนอื่นทำไมไม่มาดูแลทำไมภาระนี้ต้องตกมาที่ฉันนะคะ การปรับจิตตัวเอง การปรับใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ลูกคนอื่นไม่ดูแลไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นปัญหาของเขา ถ้าเผื่อมัวเราไปมองแต่ว่า เอ๊ะทำไมลูกคนนี้ไม่มาดูทำไมต้องเป็นภาระที่เรา แล้วใครจะทำอ่ะ ลูกคนอื่นไม่ทำแล้วตัวเราก็จะไม่ทำด้วยเหรอ จะทิ้งไว้ให้แม่อยู่อย่างนี้เหรอนะคะ ให้บอกกับตัวเองเป็นกำลังใจตัวเองค่ะว่า ฉันโชคดีที่สุดแล้ว ฉันได้มีโอกาส โชคดีที่สุดแล้ว ต่อให้จะมีแม่มีลูกกี่คน แต่ลูกคนอื่นไม่มีโอกาสได้มาดูแลไม่เป็นไรค่ะ ตัวเรามีโอกาสเราบอกกับตัวเองนะคะ ว่าฉันโชคดีที่สุดแล้วค่ะ ที่ฉันได้มีโอกาสแล้วโชคดีว่าแม่ป่วย เราอยากไปแบบว่าเอ๊ะทำไมแม่ต้องป่วยทำไมแม่ต้องหกล้ม เราดูแลดีที่สุดแล้ว มันจะเกิดมันก็ต้องเกิด ทีนี้เรามาปรับที่ใจตัวเองว่า ถ้าแม่ไม่ล้ม ฉันก็คงไม่มีโอกาสได้ดูแลใกล้ชิดแบบนี้ ถ้าแม่ไม่ล้ม ฉันก็คงไม่ระวัง เท่าวันนี้ ล้มเพื่อที่จะมาเตือนให้เราให้ระวังแม่มากขึ้น ไม่ให้ล้มที่แบบจนหัวนอกพื้นนะคะ อันไหนที่มันเกิดไปแล้วก็ปล่อยมันไปนะคะทำอันไหนที่สิ่งยังไม่เกิดเราก็ต้องระวัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าล้มครั้งที่สองแล้วเราจะยิ่งลำบากนะคะ เรายิ่งจะเหนื่อยนะคะ ล้มแค่นี้เราได้ดูแลท่านแค่นี้ มันไม่ได้เป็นการลำบากมากเท่ากับที่ท่านได้ดูแลเรามาตั้งแต่ตอนเราเด็กๆนะคะ ให้กำลังใจตัวเองเนาะถ้าเราไม่ให้กำลังใจตัวเอง เราจะไปให้กำลังใจผู้ป่วยไม่ได้นะคะกำลังใจตัวเองต้องสำคัญเนาะคนอื่นไม่ดูแลไม่เป็นไรค่ะ ข้อที่2นะคะ การจัดแจงเวลาค่ะ จัดแจงเวลาจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะครูพินจะจัดแจงเวลาให้แม่เลขคู่ เข้าใจเลขคู่ใช่ไหมคะ2 4 6 8เวลาเลขคู่เนี่ยจะเป็นเวลาที่ให้อาหารให้ยาตามคำสั่งหมอนะคะอาบน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะเลขคู่ก็คือให้จัดแจงให้แม่ให้เรียบร้อยเลขคี่ก็เป็นกิจกรรมของเราเวลาของเราค่ะถ้าเผื่อเราไม่จัดแจงเวลาแบบนี้นะคะถ้าครูพินไม่จัดแจงเวลาเลขคี่ให้กับตัวเองครูพินก็จะรู้สึกเหนื่อยท้อแท้ที่ว่าเอาเวลาทั้งหมด24ชั่วโมงสเปะสปะรวมกันหมดเลยนะคะฉันหมดเวลาไปกับแม่จริงๆเลยฉันไม่มีเวลาทำอะไรแต่ทำไมครูพินถึงมีเวลาทำออนไลน์คะมีเวลาออกมาไลฟ์สดมีเวลาออกมาแบ่งปันคลิปใน YouTube นะคะแล้วก็ขายหมูปิ้งไปด้วยนะคะทำไมครูพินก็มีเวลาเหมือนกับทุกคนแต่เพราะครูพินจัดแจงเวลาแล้วก็จะส่งต่อให้ลูกๆที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการจัดแจงเวลาเนาะเอาเลขคู่ให้ผู้ป่วยเอาเลขคู่ให้แม่นะคะแล้วเราก็เอาเลขคี่ให้เราเป็นส่วนตัวของเราด้วยนะคะเราจะได้ไม่ต้องคิดว่าเวลาทั้งหมดอยู่กับแม่นะคะข้อที่3นะคะความเครียดเมื่อไหร่ที่เราดูแลคนป่วยนานๆนะคะเพราะว่าภาระหน้าที่มันอยู่กับเรานานๆมันทำให้เรารู้สึกเครียดขึ้นมา ความเครียดมันจะเกิดขึ้นได้เองจากการที่เราทำอะไรบ่อยๆซ้ำๆอ่ะ มันเกิดความเคยชินมันก็จะบางทีก็จะเครียดขึ้นมาเองโดยที่เราไม่รู้ตัวก็มีค่ะครูพินใช้วิธีนี้นะคะถ้าเรามีความเครียดแบบนี้ให้เรานั่งหลับตาสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็นึกถึงคนที่ลำบากกว่าเรานะคะเอ๊ะเราดูแลแม่แค่แบบนี้เองนะคะแม่ก็ยังไม่ได้ติดเตียงอะไรมากมายนะคะท่านก็ไม่ได้บ่นอะไรให้เรามากมายนี่นานะคะเราไปมองคนที่ต่ำกว่าเราไหมเป็นคนพิการไหมที่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็นึกถึงแม่เราที่นอนบนเตียงสิท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ท่านจะลำบากขนาดไหนด้วยสายตาที่ท่านมองมาที่เราด้วยสายตาที่ท่านมองมาที่เรา ท่านก็คงจะสงสารเราดูแววตาเราก็รู้แต่ท่านช่วยเหลือไม่ได้บางทีก็เห็นคราบน้ำตาเห็นรอยน้ำตา นะคะท่านลำบากกว่าเราท่านก็อยากจะหายเหมือนกันไม่ใช่ว่าท่านอยากจะนอนติดเตียงให้เราดูแลซะเมื่อไหร่นะคะในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะสิ่งที่เราเครียดเราบอกกับตัวเองว่าเอ๊ะคนที่แย่กว่าเราก็มีนะคะอย่ามองเขาเป็นคนต่ำต้อยอย่ามองเขาเป็นจุดต่ำต้อยให้มองอย่ามองเขาเป็นความสมเพชเอามองมาที่เราว่าเอ๊ะเราดีกว่าเขาแค่ไหนแล้วนะคะเรายังมีกำลังใจเรายังมีกำลังทรัพย์หลายๆคนที่เขาดูแลแม่เขายังไม่มีกำลังทรัพย์เท่าเราผู้ป่วยติดเตียงมันต้องใช้รายจ่ายเยอะนะคะเราโชคดีแล้วที่ยังพอมีกำลังทรัพย์เนาะแต่ถ้าใครไม่มีกำลังทรัพย์นะคะเราก็สามารถที่จะพูดกับพี่น้องได้ว่าเอ๊ะคนนี้ไม่มีกำลังทรัพย์นะมาดูแลแม่แทนเราได้ไหมเราจะไปหาเงินเพื่อที่จะมาซื้อ ไม่ได้เกิดความเครียดนะคะนี่แหละคือสิ่งที่เรา3วิธีที่ครูพินจะให้ในวันนี้นะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็ฝากแบ่งปันส่งต่อนะคะแล้วก็ติดตามที่ครูพินหมูปิ้งใน YouTube นะคะหรือครูพินหมูปิ้งสอนการทำออนไลน์นะคะจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาส่งต่อให้ทุกวันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ